อัปเดตเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนพฤศจิกายน 2566 และเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเดือนพฤศจิกายนมีอะไรบ้างฟังคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะที่รับชมช่อง YouTube วันนี้นะคะทางช่องก็มีข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ เกี่ยวกับเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของเดือนพฤศจิกายน จะมีอะไรบ้างนั้นก่อนที่จะไปฟังเนื้อหาพร้อมๆกัน อย่าลืมให้กำลังใจทางช่องด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามทางช่องด้วยนะคะทุกวันที่ 1 ของเดือนนะคะ ก็จะมีวงเงินรูดซื้อสินค้าร้านธงฟ้า 300 บาทนะคะ แล้วก็จะมีค่าโดยสารสาธารณะนะคะ รถไฟฟ้านะคะ รถไฟ รถเมล์ บขส. 999 นครชัยแอร์ก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะ ในวงเงิน 750 บาทต่อเดือนนะคะ แล้วก็จะมีค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อ 3 เดือนนะคะ 3 เดือนก็คือใช้ได้ 1 ครั้งนะคะ ใช้กับร้านค้าที่ร่วมโครงการเท่านั้น และวันที่ 6 นะคะ จะเป็นเงินตกเบิกของเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยนะคะ ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป เป็นผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ผู้สูงอายุต้องเกิดก่อนวันที่ 1 กันยายน ปี 2506 นะคะ จะได้รับเงิน 100 บาทถึง 600 บาท ตามวันเดือนปีเกิดของผู้สูงอายุ และผู้สูงอายุนะคะ อย่างที่บอกว่าจะต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่ใช้ผ่านบัตรประชาชนนะคะ โอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขที่บัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ ดังนั้นนะคะ มีพ่อแม่หลายๆคนนะคะ พ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านเลยที่มีการจ่ายก่อนหน้านี้ก็คือเดือนกันยายนที่ผ่านมา มีกันยาตุลานะคะ ที่เขาทยอยจ่ายกันมา แล้วบางท่านนะคะยังไม่ได้รับเงินจำนวนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้องเช็คบัญชีพร้อมเพย์นะคะ ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยผูกบัญชีพร้อมเพย์กับธนาคารไหน และสถานะของบัญชียังใช้งานได้ปกติดีหรือไม่นะคะ หรือบางท่านนะคะ ไปผูกพร้อมเพย์กับหมายเลขโทรศัพท์อันนี้จะไม่ได้นะคะ จะต้องไปเปลี่ยนนะคะ เป็นผูกพร้อมเพย์กับเลขที่บัตรประชาชน 13 หลักนะคะ และส่วนใครนะคะที่เป็นผู้พิการนะคะ ผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถไปทำการผูกพร้อมเพย์กับธนาคารได้ สามารถนะคะไปขอหนังสือยินยอมนะคะ เพื่อที่จะให้ทางคลังนะคะโอนเงินจำนวนนี้เข้ากับบัญชีบุคคลอื่น หรือบัญชีของคนที่ดูแลนะคะ สามารถเข้าไปขอเอกสารนะคะ มากรอกเพื่อที่จะยินยอมให้โอนเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนะคะ เข้าบัญชีบุคคลอื่นนั่นเอง หนังสือมอบอำนาจนะคะ ที่จะให้โอนเงินเข้าบัญชีบุคคลอื่นนะคะ สามารถขอได้ที่คลังจังหวัดนะคะ หลังจากที่ ส่งเอกสารไปแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่มีการคีย์ข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ท่านก็จะได้รับเงินนะคะในเดือนถัดไปนั่นเองนะคะ และทุกวันที่ 10 ของเดือนนะคะ ก็จะมีเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ เดือนละ 600 บาท แล้วก็มีเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุเดือนละ 600 ถึง 1,000 บาทนะคะ จ่ายตามขั้นบันไดของผู้สูงอายุ และมีเบี้ยความพิการนะคะของผู้พิการที่อายุไม่เกิน 18 ปี รับเดือนละ 1,000 บาทนะคะ และอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ รับเดือนละ 800 บาท และทุกวันที่ 15 ของทุกเดือนนะคะ หากเดือนไหนตรงกับวันหยุดราชการนะคะ ก็จะเลื่อนจ่ายในวันทำการแทน จะมีค่าป่วยการของอสมอสสนะคะ เดือนละ 2,000 บาท ส่วนค่าป่วยการของเดือนตุลาคม 2566 นะคะ ก็มาลุ้นกันว่าจะได้ 1,000 หรือ 2,000 หรือว่าเป็นเงินตกเบิกนั่นเอง และทุกวันที่ 20 ของเดือนนะคะ หากตรงกับวันหยุดราชการก็จะเลื่อนจ่ายในวันทำการแทนนั่นเอง เป็นเงินเพิ่มเติมของเบี้ยความพิการเดือนละ 200 บาทนะคะสำหรับผู้พิการที่อายุ 18 ปีขึ้นไป และต้องมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยนะคะ โดยโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์นะคะ บัญชีผู้ดูแลนะคะ หรือว่าเป็นบัญชีที่ได้รับเบี้ยความพิการทุกๆเดือนอยู่แล้วจากอปทนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครไปผูกพร้อมเพย์นะคะ ก็จะโอนแยกเข้าไปในบัญชีพร้อมเพย์ของผู้พิการนั่นเองนะคะ ใครมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไง หรืออยากสอบถามเกี่ยวกับเรื่องไหนนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะคะ และอยากให้ทางช่องทำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องไหน อยากให้อัปเดตข่าวสารเรื่องไหนก็คอมเมนต์บอกได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเช่นกันนะคะ ข่าวสารในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณเพจข่าวสารสวัสดิการด้วยนะคะ ที่ได้โพสต์ข้อมูลข่าวสารดีๆไว้ และทางช่องก็ได้นำมาอัปเดต มาบอกต่อให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ ช่วงนี้ยังมีฝนอยู่นะคะ หลายจังหวัดเลย ไข้หวัดใหญ่ก็ยังระบาดอยู่ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ